สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมินจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้เลยค่ะ เป็นของ Mister Clean นะคะ รุ่น Duo Slide ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ ว่าเขาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างอ้อแล้วก็ถ้าเกิดเราซื้อมานะคะ ในหนึ่งเซตเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะคะ เรามาดูพร้อมกันในคลิปเลยค่ะ เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Mister Clean รุ่น Duo Slide นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีความพิเศษตรงที่มีหัวแปรงคู่ค่ะ ที่สามารถเก็บฝุ่นได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะคะ น้ำหนักเบามากค่ะเนี่ยมิ้งถือมือเดียวยังง่ายเลยนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยมี wall charge มาให้เราด้วยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกชาร์จได้นะคะ ไม่ว่าเราจะชาร์จกับ wall charge ก็ได้ หรือว่าเราจะเอาแบตเขาออกมาชาร์จก็ได้นะคะ ราคานะคะจากปกติเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่ว่านะคะมิงได้มานะคะใน Shopee นะคะ ตอนนี้เนี่ยลดมาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ และถ้าเกิดเราเก็บโค้ดได้นะคะ ก็อาจจะได้ราคาที่ดีกว่านี้นะคะ ก็ลองเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยวมิงจะลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าในหนึ่งเซตนะคะ ที่เราได้มาเนี่ยเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะคะ แล้ววิธีประกอบยากไหม ใช้งานยากไหม ใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันค่ะ ในหนึ่งเซตนะคะ เมื่อเราซื้อมาเนี่ยเขาก็จะอยู่ในกล่องแบบนี้เลยค่ะ เป็นกล่องที่กระทัดรัดมากนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ ก็ที่เขาให้มานะคะที่สำคัญมากๆก็คือคู่มือการใช้ค่ะทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องใช้งานเขายังไง แต่ว่าเขาใช้งานได้ไม่ยากค่ะ แล้วก็คู่มือเนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะ เขาจะให้หัวแปรงเรามาทั้งหมดสี่รูปแบบนะคะ ตัวแรกนะคะที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นหัวดูดไรฝุ่นค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับดูดพรมนะคะ ที่นอนหมอนผ้าห่มนะคะ หรือว่าผ้าม่านก็ได้นะคะ จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาดูดไรฝุ่นเนี่ยเขาก็จะหมุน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 แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นก็จะดูดให้ดูเนาะ ตัวที่สองนะคะจะเป็นหัวดูดแบบเล็กๆแหลมๆแบบนี้เลยค่ะ ที่เอาไว้ดูดตามซอกนะคะ ซอกประตู ซอกห้องนะคะ หรือว่าใต้โซฟานะคะ ที่เป็นซอกๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะเข้าไปดูดดีมากเลยนะคะ หัวแปรงตัวที่สามนะคะ จะเป็นหัวแปรงแบบนี้เลยค่ะ ที่เขาเอาไว้ดูดซอกหลืบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซอกหลืบของโซฟา ซอกหลืบรถยนต์นะคะ หรือว่าซอกตามบันไดนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะดูดทำความสะอาดในลักษณะนั้นได้ดีค่ะ หัวแปรงตัวสุดท้ายค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่สี่นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากตั้งแต่มิ้งบอกต้นคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นหัวแปรงแบบสองหัวคู่อย่างนี้นะคะ ที่สามารถทำความสะอาดได้ สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ และสามารถเก็บฝุ่นได้ดีมากเลยนะคะ สามารถทำความสะอาดฝุ่นนะคะ ได้ทั้งฝุ่นที่มีขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าฝุ่นที่มีขนาดเล็ก มากๆนะคะ เขาก็สามารถเก็บฝุ่นได้ดีค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาถอดออกมาซักล้างได้ด้วยค่ะ วิธีการถอดเขาเอาออกมาซักนะคะ ก็ไม่ได้ยุ่งยากค่ะ เขาจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ให้เรากดแล้วก็กดไปนะคะ เนี่ยปุ่มเทาๆ กดเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นแบบนี้นะคะ พอดึงขึ้นแล้วเนี่ย เราก็เอาเอ่อแปรงดูดฝุ่นออกมาซักนะคะ ก็ดึงออกมานะคะ สังเกตดูนะ เขาจะมีสีแดงนะคะ แล้วก็สีดำ แล้วก็เวลาใส่เราก็กลับใส่เข้าไปตามสีของเขานะ เนี่ยถอดออกมาซักแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้ได้เลย สมมุติว่าเราซักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราจะเก็บเขานะ ก็ดูตามสีค่ะ อันนี้สีแดงอยู่ข้างล่าง เราก็ใส่สีแดงลงไป อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตัวอื่นที่เขาให้มาอีกกันนะคะ เรามาดูไส้กรองกันบ้างดีกว่าค่ะ ไส้กรองเนี่ยเขาให้เรามาสองอันนะคะ ก็คือไส้กรองที่เสริมมานะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไส้กรองที่เขาใส่มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ ไส้กรองตัวนี้นะคะ เขาสามารถกรองฝุ่นได้ถึง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ เพราะว่าเขาเป็นไส้กรองแบบ เฮปป้า ค่ะ ทีนี้มิ้นก็จะมาพูดถึงตัวแบตนะคะ แบตตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบลิเธียมไอออนนะคะ สองพัน มิลลิแอมป์ค่ะ ซึ่งเราสามารถชาร์จได้สองแบบนะคะ ก็คือเขาจะมี wall charge มาให้เรานะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ติด wall charge ด้วยนะคะ เขาก็จะแถมมาให้ด้วยนะ เราสามารถชาร์จกับ wall charge ได้นะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะชาร์จกับสายชาร์จแบบนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ เสียบไปแบบนี้ค่ะ เขาจะมี ช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบไปค่ะ แล้วก็เสียบปลั๊ก เท่านี้เราก็ชาร์จแบตได้เรียบร้อยแล้วค่ะใช้เวลาในการชาร์จนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีค่ะ จะใช้งานได้นะคะในโหมด Eco เนี่ย สามสิบห้า นาทีอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราปรับเป็นโหมด High นะคะ เขาก็จะใช้งานได้ สิบห้า นาทีค่ะ และเขานะคะจะมีปุ่มกดนะคะ อยู่ที่แท่นชาร์จแบบนี้เลยนะ ซึ่งเราสามารถเลือกกดตามโหมดได้เลยนะคะ ว่าเราต้องการจะใช้โหมดไหนนะ โหมด High หรือว่าโหมด Eco นะคะ ก็กดปุ่มเลือกได้เลยค่ะ สำหรับแรงดูดของเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้นะคะ เขาให้มาถึง ยี่สิบ กิโลปาสคาลค่ะ ซึ่งสามารถดูดฝุ่นเล็กๆก็ได้นะคะ ดูดได้ดีเลย หรือว่าฝุ่นที่มีขนาดใหญ่เส้นผมขนสุนัขนะคะ หรือว่าขนสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยได้ดีมากเลยค่ะ อ้อ แล้วเขาเนี่ยมีเทคโนโลยีระบายความร้อนนะคะ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยถนอมระยะเวลาการใช้แบตเตอรี่ได้นานมากขึ้นนะคะ นี่นะคะเขาก็จะเป็นตัวถังนะคะ ตัวถังตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นถังเก็บฝุ่นแบบทรงตรงนะคะ ซึ่งทรงตรงแบบนี้นะคะ ก็จะมีความจุอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ลิตรค่ะ แล้วเวลาที่เราจะทิ้งขยะนะคะ เราก็ทิ้งถังขยะได้ในคลิกเดียวเลยค่ะ ง่ายมากก็คือกดตรงนี้นะคะ ฝุ่นที่เราดูดนะคะ เขาก็จะล่วงลงถังขยะแบบนี้เลยค่ะ และด้านในของเขานะคะ ถ้าสมมุติว่าเราทิ้งฝุ่นลงถังขยะแล้ว เขายังมีความแบบ สกปรกอยู่นะคะ เราก็สามารถเอาเขาออกมาปัดฝุ่นได้นะคะ ก็เพียงแค่คลิกตรงนี้ค่ะ นี่ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วเขาเนี่ยจะให้แปรงปัดฝุ่นมานะคะ แล้วก็สามารถปัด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 ได้นะคะ นี่ที่มิ้งบอกนะว่าเขาให้ตัวกรองฝุ่นนะคะ แบบเฮปป้านะคะ มาเขาก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะคะ นี่นะ อันนี้เนี่ยกรองฝุ่นนะคะได้ถึง พี เอ็ม สองจุดห้า เลยนะ วิธีเก็บนะคะก็ง่ายๆค่ะ เขาจะมีล็อกของเขาอยู่นะคะ แล้วก็เสียบกลับเข้าไปค่ะ แล้วก็ให้ตรงล็อกนี่แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวมิ้งจะมาประกอบกลับให้ดูนะคะ ซึ่งวิธีการประกอบเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยค่ะ ก็เดี๋ยวมิ้งจะประกอบตัวนี้กลับเข้าไปนะคะ เมื่อกี้มิ้งถอดออกมาใช่ไหมแล้วก็แค่ หมุนค่ะ ให้เข้าคลิกเข้าล็อกเขานะคะ แค่นี้เอง และตรงนี้นะคะที่เมื่อกี้เนี่ยมิ้งต่อเข้าไปนะคะ เขาก็คือที่ใส่หัวแปรงค่ะ เราก็เลือกหัวนะว่า เอ๊ะ เราจะใช้หัวไหนทำความสะอาดนะคะ เดี๋ยวมิ้ง ใช้อันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เสียบกลับเข้าไปให้ดูนะคะ เนี่ยเขาจะมีล็อกของเขาอยู่ คลิกเข้าไป คลิก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ประกอบง่ายมาก แล้วก็มาที่หัวตรงนี้อีกนิดนึง ด้านนี้นะคะ จะเป็นด้านที่ไว้เสียบแบตอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นด้ามจับของเราด้วยนะ เราก็เสียบเขาเข้าไปเลยค่ะ ให้ตรงกับ ด้านที่เขาให้มานะคะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจริงๆนะ นี่นะ พอประกอบออกมาแล้วอย่างที่บอกว่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ความยาวเขาเนี่ยพอประกอบออกมาแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนค่ะ และน้ำหนักของเขานะคะเนี่ยมิ้งยกมือเดียวสบายๆเลยค่ะ เขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดแปด กิโลนะคะ น้ำหนักประมาณ สองจุดแปด กิโล และความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างนี้นะคะ เวลาเราดูดฝุ่นทำความสะอาดเนี่ยเราก็จะใช้งานได้ถนัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยปวดหลังค่ะ เพราะความสูงเนี่ยประมาณเท่านี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องก้มเยอะมากนะคะ และตัวนี้นะคะ ตัวเครื่องและแบตนะคะ เขารับประกัน หนึ่ง ปีนะคะอ่ะพูดมาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้กันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใช้งานจริงเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วเสียงตอนที่เราดูดฝุ่นเนี่ยเขาจะดังประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ อันเนี้ยนี่นะคะ ตรงนี้มีสองปุ่มใช่ไหมคะ อันเนี้ยอันอันแรกเลยนะคะ จะเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ซึ่งถ้าเกิดเราเปิดปุ๊บเนี่ย ก็จะเข้าโหมด Eco ทันทีนะคะ อย่างนี้เลย เสียงเขาก็จะประมาณนี้นะ ได้ยินไหมเอ่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด High นะคะ เราก็กดปุ่มบนค่ะ นี่นะคะ เป็นเสียงของโหมด High นะ แล้วถ้าเกิดเรากดปุ่มอีกทีนึงนะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็น Eco ค่ะ และถ้าเกิดเรากดปุ่มปิดอีกครั้งนะคะ เขาก็จะปิด นี่ อันนี้เปิดปิดนะ และอันนี้เลือกโหมดนะคะ มิ้งใช้ Eco Mode นะคะ เสียงนะคะ ตอนใช้งานเขาก็จะประมาณนี้นะ นี่ตรงนี้นะคะจะเป็นซอกที่จิ้งจกนะคะ มาอื้อไว้นะคะ แล้วก็ จะเป็นฝุ่นนะคะ ที่มิ้งเอามากองกองไว้ตรงนี้ให้ดูนะคะ ว่า เอ้ย ถ้าเกิดฝุ่นมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะดูดได้ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ มิ้งยังใช้หัวแหลมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้งลองโหมด Eco ให้ดูก่อนนะ เกลี้ยงนะคะ อันนี้นะคะ มิ้งก็จะมาลองดูดไรฝุ่นให้ดูนะคะ ตัวหัวเนี่ยมิ้งเปลี่ยนมาเป็นแบบที่สำหรับดูดไรฝุ่นแล้วนะ หัวเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มิ้งถอดท่อออกนะคะ เพื่อที่จะต่อตรงกับเขาเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เวลาที่ดูดที่นอนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ต้องจำเป็นจะต้องใช้ท่อยาวก็ได้นะคะ ก็จับถนัดมืออยู่นะแบบนี้เลยค่ะ แล้วมิ้งจะดูดทั้ง เอ่อ โหมด Eco นะคะ แล้วก็โหมด High ให้ดูนะคะ มิ้งเอาแป้งนะคะโรยไว้บริเวณ เอ่อ เบาะของมิ้งให้ดูนะคะ ว่าถ้าสมมติว่าถ้าเกิดเขาเป็นไรฝุ่นเนี่ย แล้วเขาจะดูดได้ไหมนะคะ พลังดูดเขาเนี่ยจะประมาณไหนเนาะ ทั้งโหมด Eco แล้วก็โหมด High เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมิ้งจะกดเป็นโหมด Eco ก่อนนะ โอ้ ดู หายไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองโหมด High กันบ้างนะคะ นี่นะ เขาจะหมุนแบบนี้นะคะ ลองโหมด High นะ กดอีกทีเป็น High ค่ะ นี่ หายเกลี้ยงแล้วนะ นี่ นี่นะคะ หายเกลี้ยงหมดแล้วนะ มิงว่าแค่ Eco เนี่ยก็หลุดออกหมดแล้วนะ ยิ่ง High เนี่ยยิ่งแบบโอ้โห ดูดซะแบบ นะคะ หัวอันนี้นะคะที่มิ้งบอกว่าสำหรับไว้ดูดนะคะ พวกซอกพรม ซอกเอ่อรถยนต์นะคะ มิ้งอะเราเอาแป้งมาโรยตรงพื้นพรมที่เป็นพรมจักสานของมิ้งนะคะ ว่าเนี่ยเป็นซอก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 เล็กๆอย่างเงี้ย แล้วเราก็โรยแป้งลงไปนะคะ เวลาดูดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดพร้อมกันนะคะ ว่าเอ๊ะมันจะดูดยากไหมแล้วมันจะดูดได้จริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองไปพร้อมกัน อ่ะมิ้งเปิดนะคะ เป็นโหมด Eco นะ และอันนี้นะคะ มิ้งจะลองเป็น High นะ ดูดเสร็จนะคะ เกลี้ยงเลยนะ ไม่มีคราบแป้งเหลืออยู่เลยนะคะ นี่นะคะจะเป็นฝุ่นที่มิ้งนะลองเอามาลงไว้ที่พื้นนะคะ มิ้งจะเริ่มจากโหมด Eco ก่อนนะคะ มิ้งจะแบ่งครึ่งให้ดูนะ เริ่มนะคะ Eco ค่ะ แล้วเดี๋ยวมิ้งเนี่ยจะดูดเป็นโหมด High ให้ดูนะคะ เดี๋ยวมิ้งเปิด Eco ก่อนนะ ทีนี้มิ้งจะกดเป็น High นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดหัวให้ดูก่อน นี่นะ เขาดูดเข้าไปหมดเลยนะ มาอยู่ในนี้หมดแล้ว เนี่ยสังเกตดูนะคะ เขาจะมีเส้นผมตรงนี้ด้วยนะ และเดี๋ยวมิ้งจะแกะออกมาให้ดูนะคะ ว่าเวลาทิ้งขยะเนี่ยทำแบบไหนนะคะ นี่นะ พอเราถอดไม้ออกมาแล้วนะคะ แล้วเราก็จะทิ้งขยะ เอ่อ จะทิ้งฝุ่นลงขยะนะคะ ก็กดลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่นะ กดอันนี้นะ ฝุ่นก็จะมาอยู่ในนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดจะทำความสะอาดข้างในนะคะ เราก็ดึงตัวนี้ออกมาก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Mister Clean รุ่น Duo Slide ตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวมิ้นจะลงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยมิ้นก็ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ามิ้นฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ